สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดโคกขามตำบลโคกขามจังหวัดสมุทรสาครนะครับมาถึงกรุงเทพก็มาเที่ยวงานวัดก่อนเลยนะครับนี่ครับอลังการมากเลยวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สาม มีนาคมนะครับผมมาวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์หลายปีแล้วไม่ได้มาเที่ยวเดี๋ยวไปชมบรรยากาศด้านในกันว่ายิ่งใหญ่ขนาดไหน ไปกราบพระพุทธสหิงค์องค์ที่สี่ของประเทศไทยด้วยครับ ผมมาถึงประมาณสี่ทุ่มนะครับนี่มาถึงยังไม่ได้เข้าบ้านเลยก็ มา เที่ยวงานวัดก่อนเลยของกินนะครับผัดไทย ผู้ใหญ่สมพรพันท้ายนรสิงห์ชื่อดังของที่นี่นะครับ นะครับก็คน
บอกขายร้านขายแว่นตาอยู่นี้ ร้อย ขอให้รวยนับได้เงินนับได้ทองนับได้ตานับตาได้ดีขอให้รวยขอให้รวย
คนเยอะนะครับขนาดสี่ทุ่มแล้วนะครับ ดูกัน
นับได้เงินนับได้ทองนับได้ตังค์
เป็นดินแดนเก่าของเฟื่อง
นับได้เงินนับได้ทองนับได้ตังค์นับได้ตานับได้อาหารนับได้ดีขอให้รวยขอให้รวยแน่แน่นับได้เงินนับได้ทองนับได้ตังค์นับได้ตานับได้อาหารนับตาดีขอให้รวยขอให้รวย
โอ้ของกินเยอะมากเลยนะครับ
ขอให้สวยวันเก่าขอให้
ไก่ย่าง ผัดไทยนะครับนี่ไก่ย่าง โอ้ไก่ย่างนะครับ ไส้กรอกอีสานนะครับนครปฐม
เ
กระเพาะปลา ไฟสวยมากนะครับ นั่นเป็นอุโบสถนะครับของวัดโคกขามอันนี้เป็นอุโบสถหลังเก่านะครับฝั่งนี้แล้วก็มีวิหารนะครับ เป็นมีพระพุทธสหิงค์องค์ที่สี่ที่ประดิษฐานอยู่ในอุโบสถเก่าด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน เก่าลัก ญี่ปุ่นนะครับ
น้ำได้ทองน้ำได้สามน้ำได้น้ำล้างอาถรรพ์น้ำตาดี
อันนี้น่าจะเป็นโรงทานของ พี่น้องชาวเมียนมานะครับ นี่ครับ โรงทานเหรอครับ อ๋อ โรงทานของ พี่น้องชาวเมียนมา
ใช่ของเมียนมา อะไรอ่ะจะชิมอะไรอ่ะ
อะไรครับ
จะชิมอะไรไหม
ชื่อร้านอะไรครับ
มีอะไรให้พี่เขาชิมไหม ให้พี่เขาชิมหน่อย
ชิมได้ชิมไหม ชิมดูไหม
ได้ได้ครับ
ดูไหม ดูเลยนะได้บนนะได้บน
พี่น้องชาวพี่น้องชาวเมียนมาร่วมแรงร่วมใจมาทำงานวัดโคกขาม
ครับ ครับ
เขาก็จะมาช่วยขายดอกไม้ธูปเทียนมาอะไรเนี่ยเขาน่ารักมาก
ครับครับ ศรัทธานะครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่น้องให้ชิม ไหนหนูเอาให้พี่เขาชิมด้วยดู พี่จะชิมอะไร ลองชิมอะไรเขาดู
มีอะไรบ้างครับ
มีหลายอย่าง
คือพอแล้วบอกทุกเพศการเราการแรงแล้ว
อ๋อครับ
นี่เต้า
อันนี้เป็นสูตรสูตรเมียนมาเลยไหมครับ
สูตรเมียนมา
โอ้ครับผม
ขอให้รวยขอให้รวยแน่แน่
ต้องชิมอย่างนี้
โอ้
เอานี่ชิมแรกก่อน
ขอบคุณครับครับ
นี่ชิมยำ
อันนี้เรียกอะไร
อันนี้
นี่เรียกว่าเป็นภาษาพม่าก็เป็นว่ายำรวนอะเต้าซองก็คือว่ายำ
โอ้
ยำยำรวม
รวนทั้งหมดเลยใช่ว่ามี
น้ำได้เงินน้ำได้ทองน้ำได้
มีน้ำเต้าทอด
น้ำได้การน้ำร้อนอาหารน้ำตาดี
มีน้ำเตเต้าหู้ทอดแล้วก็มีเส้นบะหมี่แล้วก็เส้นหมูเส้นแล้วก็เส้นหมี่แล้วก็เรายำ
ขอให้รวยขอให้รวย
เป็นเป็นสูตรสูตรของเมียนมาใช่ไหมครับ
รวมเลย ของเมียนมาครับเป็นร้านของเมียนมาเลยเอกลักษณ์ของเมียนมาเลยล้วนๆอันนี้ก็เป็นยำนี่แหละพี่เราใส่มีมี
โอ้ขอบคุณครับ โอ้เป็น ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ทุกวันเลยไหม
ไม่เป็นเฉพาะของงานวัดเพราะว่านี่เป็นร้านของวัดเราขายเราก็กำไรก็ถวายวัด
ร่างกายดีขอให้รวยแน่ ขอให้ลูกหลานนั่งตัวตัว
อ๋อ
นี่เป็นรางวัลเลยอันนี้น้ำเต้าทอด
ไม่ป่วย ลูกในตัวก็จะเจ้าคนในคนนะลูกนะ
นี่ตัวของเอกลักษณ์พม่าเหมือนกัน
โอ้
อ๋อครับ
อันนี้ลูก
อันนี้หอมนี่หอมแดงทอด
หอมแดงห่อ
ใช่อันนี้หอมแดงทอด เราขายทุกปีเลยงานวัด
หอมแดงทอด
โคขาว
เหรอ
ใช่ขายทุกปีเลย
อันนี้มาออกโรงทานหรือมาขาย
ไม่อันนี้ขายแล้วก็ได้กำไรกว่าเราถวายวัด
อ๋อได้กำไรถวายข้าวไว้วัด
นี่เป็นร้านของวัด ใช่อันนี้ของรางวัดใช่ไหมเอามันหนึ่งไปถือให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปลองชิมดูไหม
ไหนเบอร์กล้อง <laughs> อร่อยอร่อย
ชิมดูไหม อร่อยไหม อันนี้ก็
จุ่มจุ่ม
ลองชิมนะคะไม่ต้องไปเมียนมาที่
ของ
อืม
วัดโคกขามมีเลยนะ
ใช่
น้ำได้
ถ้า
ที่ว่าก็
เงินน้ำ
อยากทาน
มาได้
ได้ทองน้ำได้ทรัพย์
อาหาร ถ้าอยากทานนี่
น้ำได้การน้ำล้างอาหารน้ำชาดีขอให้รวยขอให้รวยแน่แน่
เอาแบบนี้เลยนี่คำใหญ่ๆ
อืม
อันนี้ก็ของเอกลักษณ์พม่าเขาเรียกว่า
น้ำได้เงินน้ำได้ทองน้ำได้
วัตตาโดโท
เป็นอะไรครับเนี่ย
การน้ำได้การน้ำล้างอาหารน้ำชาดี
อันนี้เป็นหมู ตับหมู
ขอให้รวยขอให้รวยแน่แน่สาธุ
โอ้ เรียกว่าหอมแดงทอด
คนร้อยเลยพูดนาย
หอมแดงทอด
น้ำได้เงินน้ำได้ทองน้ำได้การน้ำชา
อร่อย
ขอใช้มือ
ดีขอ
มาก
ขอใช้มือ
ให้รวยขอให้รวยลูกนะลูก
ใช่
อร่อย
นะสาธุ
อร่อยไหมอร่อยใช่ไหม
ร้อยแล้วมามามา ตักให้เขา ตักให้เขาเลย
ใส่ปลาร้าไหม
น้ำได้เงินน้ำได้ทองน้ำได้ทรัพย์น้ำได้การน้ำล้างอาหารน้ำชาดีดีขอให้รวยขอให้รวยแน่แน่
กรอบกรอบ
กรอบ
เลย
หอมทอดนะครับอันนี้
แล้วก็ตักให้เขา
กรอบนอกนุ่มใน
มีอร่อยนะผัดหมี่อร่อยกินยัง
ให้รวยขอให้รวยขอ
ฮะ
เหมือนย
ให้รวยขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี
เหมือนยำ ออกจะออกมันๆนะอร่อย รสชาติอร่อยมากนะครับ โอ้นั่นนะครับ
วันนี้ใครมาเป็นสามปีแล้ว
ำใครสนใจที่จะมาช่วยน้องชาวเมียนมาแล้วก็มาสร้างบุญที่วัดโคกขามเพื่อทำที่เอาไว้หลวง
ครับ
วิหารเป็น
พ่อเป็นพี่
หลวงพ่อ
พุทธังโมมาละ
หลวงพ่อพุทธสหิงค์
ระวังโมมา
อ๋อไปทำไปทำบุญตรง
ใช่
ไม่สมมติว่ามีลูกค้ามาแล้วลูกค้าเราซื้อกินกับเราเงิน
นั้น
ซื้อกินกับเขาแล้วก็เงินทุกบาททุก
ที่เราใช่
พุทธมัง
สตางค์ที่เขาขายของ
แต่เรา
พุทธเลีย
ได้ก็ถวายวัด
เราก็ถวายวัด
โอ้
โคกขาม
มาระยะเวลาสามปีแล้วเราสร้างการช่วยกัน
เออครับครับโอ้
หลวงพ่อก็
เยี่ยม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 นะครับ
หลวงพ่อก็ดีใจไงหลวงพ่อก็เลยยอมให้มาทำเลย
แล้วแล้วมาอยู่เมืองไทยนานเลยยังครับ
ฮะ
มามาน้องมาอยู่เมืองไทยนานยัง
ประมาณสิบสองปีแล้วครับ
สิบสองปีโอ้เยี่ยมมาอยู่ตั้งแต่เด็กเลย
ครับผม มันไม่ได้เดินประมาณอายุสิบห้าครับ
สิบห้า
พม่าก็อยู่ใกล้แก่ยังกุ้งยังกุ้งคันแต่ว่าหลังไกลกว่าประมาณนิดนึงระยะเวลาหนึ่งครับ
ยังยังกุ้งยังกุ้ง ครับนี่คือ
ใช่นี่ชื่อร้านเลย
ชื่ออะไรครับร้านชื่ออะไร
ชื่อร้านก็เป็นภาษาพม่าไหม
เอาเป็นภาษาพม่า
ภาษาพม่าก็เป็นแบลมาเป็นภาษาไทยก็เรียกว่าไข่ปิด
แปลว่า
ไข่ปิดไงลูกไข่ปิดอ่ะเราว่า
ครับครับ
ไข่ขังข่าวก็เลยเอาชื่อนี้เลย
เออนี่นะครับอ่านะครับ ดีนะครับการ
เรื่องใจ
ออกโรงทานนะครับอ่าเราเราทำบุญกับน้องเขาด้วย
เมียนมาเขาเห็นเขาจะได้มาทำบุญกัน
สุดยอดเลยนะครับนี่ครับ อร่อยตัวนี้อร่อย
น้ำได้เงินน้ำได้ทอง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 ดีขอให้รวย
ยำ เรียกว่ารายได้ทุกบาททุกสตางค์ ถวายวัดหมดนะครับ
วัดใหม่ไหม
มาถึงวัดโคกขามก็ต้องมากราบ พระที่โบสถ์เก่านะครับมีพระพุทธสหิงค์ องค์ที่สี่นะครับประดิษฐานอยู่ที่นี่นะครับ เรียกว่าผมก็ มาถึงก็มากราบเลยนะครับเนี่ยมาจากศรีสะเกษ สวยงามมากนะครับ นี่โบสถ์เก่า น่าจะสี่ร้อยกว่าปีนะครับสามสี่ร้อยกว่าปีนะครับ ข้างในประดิษฐานพระพุทธสหิงค์นะครับเดี๋ยวไปไปกราบกัน ถวายพระป่านะครับบูรณะ โบสถ์เก่านะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็เดินดูไปเดินเที่ยวอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวก็จะไปเดินเที่ยวอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ก็มีวิหารนะครับแต่ว่า เออเราเคยมากราบไหว้ตรงนี้เนาะก็เลยมาที่นี่ก่อนนะครับตรงนั้นก็มีวิหาร ทำบุญได้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นทำบุญวันเกิดหรือว่าทำบุญกระเบื้อง แล้วก็ติดปิดทองในพระในวิหารเดินชมงานต่อ เจดีย์เก่า เจดีย์เก่ายุค เอ่อ เรียกว่าเราสมัยอยุธยานะครับนี่เก่าแก่มากนะครับนี่
ขายอะไรเนี่ย ขายขายอะไรล่ะ ไหนล่ะ ไม่เชื่อแล้ว
สอนสินชัยวันนี้กับโยกิบไหทองคำ วัดโคกขาม
เป็นคนขาดพี่ชายของอยู่บ่บอกก็เลยมันจบแล้วฮะมึงไอ้เอาละก็แค่ละคนแค่แค่เออเออเออของเจ้าแท้แกงน้ำจานฟังข้าได้จัง จังจังจีจังจีคนที่โตขึ้นเจ้ามือที่มาจากนักดนตรีนะครับ ขอบคุณ ทางเจ้าอาวาสด้วยนะครับ ขอบคุณ
ตั้งใจมาหาดังคำสัญญาเคยเว้าไว้เดินทางจากถิ่นอีสานแดนไกล ทุ่มเอาหัวใจข้ามน้ำทะเล เคยมาครั้งหนึ่งน้องยังคิดถึงตำบลบ้านเพ บนเกาะเสม็ดเขตหักแล้วเด้ ลงทะเล แล้วบอก สวัสดีค่ะ ทะเลพัดใจเซลอยไปหาดทรายอ่าวไทยที่อ้ายเคยสัญญาน้องมาตามหาหอบใจล้านลองเรือนาวาใจสั่นย้อนคิดถึงวันก่อนที่ก่อนเคยมาอุทยานที่เขาแหลมยาตะวันธาราทะเล ระยองเกาะเสม็ดเกาะเสม็ด เกาะเสม็ด แล้วหัวใจ ขอบคุณค่ะ น้ำตาไหล เม็ดทรายคลื่นกระหน่ำดังคลื่นต่ำใจน้องกลับกลับช้ำสวงลงเชื่อคำลบปากของชายลวงฝากสายน้องลอยไปเป็นคำท้าทวงน้องเอาหัวใจของเขาคืนมา พี่จ๋า พี่จ๋าพี่จ๋าลืมสัญญาแล้วหรือ เคยนั่งมองเห็นคลื่นลมทะเล สายลมพัดเซเซยังมีเสน่ห์สองเรานั่งดูอายเอามือโอบแขนเปรียบดังว่าแฟนสองเราเคียงคู่วันนี้หัวใจเขาน้องยัง ริมทะเล ทะเล ทะเล ใจเขา เคยนักไก่นี้นักไก่ไปมาสอดให้น้องเคยนักไก่นี้นักไก่ไปมา สอนให้น้องน้องนั่งล้อเลี้ยวก็บอกว่าหน้าเป็นแม่ตาลาบุเสียงลูกคืนตัวใสละเสียงลิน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 พวกมาไปมาที่ดังเสียงต่อลูกคืนมาเป็นผมลงใส่หัวใจที่น้องมันมองเศร้าก็เด้อ เอาน้ำตาไหลบนใจดอกคืนละเสียงน้ำไหลละเสียงน้ำไหลละกระทบละพังดังเดิมกระทบละพังดังเดิม เอาน้ำตาไหลบน ใจดอกคืนละเสียงน้ำไหลละเสียงน้ำไหลละกระทบละพังดังเดิมกระทบละพังดังเดิมอหย่างนอกไฟสาย คะ ว่าได้ยินเด้ออยู่ไก่โพด หน้าเวทีขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ เอามาเอาฟ้าของเราได้ไงเราฟ้าดังให้หัวทองไปไปหนึ่งไปตาม
อ่าเรานี้เราเดินวนออกนะครับ หลังจากเราชมคอนเสิร์ตนะครับคอนเสิร์ตยังไม่เลิกนะครับ เลิกก็ประมาณสองยามนะครับ เราก็เดินมาดูฟังโซนอีกโซนหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เราปาทางตรงนะครับ ถือว่า นานๆได้มีโอกาสมาที่มาทำบุญที่นี่นะครับ ไม่บ่อยไม่บ่อยนะครับ จะมีโอกาสได้มาเที่ยววัดโคขามนะครับ ลูกชิ้นนะครับห้าบาท ออกมาข้างนอกก็จะมีโซนของเล่นเด็กนะครับ ของกินนะครับ ส่วนมากจะเป็นของกินครับ เราก็เดินพอประมาณนะครับ ประมาณเราเดินประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ ไม่มีหนังเลยวันนี้มาตามหาหนังปกติหนังจะฉายอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหลังผม ปีนี้ไม่มีหนังนะมีแต่เวทีคอนเสิร์ตนะครับ ก็ เรียกว่ามาเยือนถิ่นเก่านะครับ เที่ยวงานวัดโคกขามในวันที่ ยี่สิบเก้า กันได้นะครับ มาทำบุญที่วัดโคกขามนะครับ จังหวัดสมุทรสาครขอบพระคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ